โดนเป็นหล่น เพชรหนึ่งยอมรับไม่ง่ายแต่ผ่านมาได้ยันไฟต์หน้ายังเดือดได้อีก เพชรหนึ่งไอแซคโมฮัมเหม็ดนักสู้ไฟแรงวัย 19 ปีจากฝรั่งเศสแอลจีเรียให้สัมภาษณ์เผยความในใจหลังเปิดตัวไฟต์แรกได้อย่างสวยงามจากการคว้าชัยชนะ TKO เหนืออันโตนิโอ ปีอาน่านักชกไร้พ่ายจากอิตาลีในศึกวันลุมพินี 107 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา เพชรหนึ่งประเดิมเวทีวันลุมพินีครั้งแรกด้วยการเจอกับอันโตนิโอคู่ต่อสู้จอมอันตรายจากอิตาลีผู้ไม่เคยแพ้ใครในระดับอาชีพตลอด 5 ไฟต์ที่ผ่านมาโดยทั้งคู่เปิดเกมแลกอาวุธกันดูเดือดผลัดกันโดนนับรวมถึง 6 ครั้งแต่เป็นทางเพชรหนึ่งที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะ TKO ไปได้ในยกที่ 2 คว้าชัยแจ้งเกิดได้สำเร็จพร้อมรับโบนัส 350,000 บาทกลับบ้านเป็นของรางวัลสุดพิเศษจากบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงผมตื่นเต้นมากกับการได้ชกในวันลุมพินีเป็นครั้งแรกผมซ้อมมาอย่างหนักเพื่อรับมือกับนวมเล็กโดยเฉพาะเกมการชกบนเวทีผมได้นับเร็วมากก็พยายามจะเข้าไปปิดเกมแต่ก็โดนสวนจนเสียนับคืนตลอดชีวิตการชกผมไม่เคยถูกนับ8-2 ครั้งในไฟต์เดียวมาก่อนมันทำให้รู้เลยว่าจะประมาทกับนวมแบบนี้ไม่ได้จริงๆโดนทีเดียวก็หล่นได้เหมือนกันแต่ตอนนั้นผมยังมั่นใจในตัวเองว่ายังไงก็เอาชนะได้พอเข้าสู่ยก2ผมพยายามใช้เทคนิคและสเต็ปขาให้มากขึ้นพอเขาโดนอาวุธหนักๆก็เริ่มมีอาการให้เห็นผมเลยปิดเกมทันทีต้องยอมรับเลยว่าใจเขาสู้มากขนาดโดนไปเยอะแต่ก็ยังไม่ยอมง่ายๆชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นการนับหนึ่งบนเวทีการแข่งขันระดับโลกที่สวยงามของเพชรหนึ่งซึ่งเขามั่นใจว่าการกลับมาขึ้นชกในไฟต์ต่อไปแฟนมวยจะได้เห็นเขาทำผลงานดูเดือดเร้าใจยิ่งขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนผมดีใจมากที่คว้าโบนัสมาได้ขอบคุณรายการวันลุมพินีที่ให้โอกาสในครั้งนี้และขอบคุณแฟนมวยทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้เสมอถ้ารายการยังอยากให้ผมชกที่นี่ผมพร้อมเสมอและไฟต์หน้าจะทำให้สนุกยิ่งกว่านี้แน่นอนสำหรับครั้งต่อไปในศึกวันลุมพินี 108 วันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคมนี้คู่เอกนำรายการโชคปรีชาพีเคแสนชัยเตรียมเปิดศึกภาค 2 กับก้องชัยชนะดอนเมืองในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอขณะที่คู่เอกภาคอินเตอร์เต็งหนึ่งแฟร์เทคมวยสายแข็งวัย 32 ปีจากนครสวรรค์ต้อนรับน้องใหม่ของรายการอย่างแชร์แมงโปโกมูจอมบูพลังอึดวัย 25 ปีจากฝรั่งเศสในกติกามวยไทยรุ่นไลท์เวท 155170 ปอแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 20:30 น.รวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com Instagram ONEChampth และ TikTok ONEChampth